ครับ สวัสดีแม่ย่าพารวย ฮานอยพิเศษครับ ประจำวันเสาร์ที่ 7 ครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ข้างก่อนครับ ว่าสามเหลี่ยมอ่านเลขบ่ชัดว่าซั่น
ชัดแล้วค่ะ
ชัดแล้วเพิ่นว่า แต่ก็เลขเพิ่นก็อ่านยากแหน่จักหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าเป็นเลขโบราณครับ เลขโบราณคนโบราณเพิ่นอายุเท่าใดแล้วแม่
70
ฮะ
70
70แล้วครับ อายุ70แล้วครับ บางคนว่าโอ้ยังแข็งแรงคือคนอายุ50นี่เนาะเพราะว่า เพิ่นอายุ70แล้วเด้อครับได้เงินผู้เฒ่าเท่าใดแล้วแม่
700
700แล้ว ครับตามอายุว่าซั่นเงินผู้เฒ่า มาเบิ่งว่าเพิ่นได้เลขอิหยังมาฝากนะครับมาเบิ่งครับ ครับสามเหลี่ยมไล่ให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ เลข8เด้อครับนี่เด้อเลข8 8 9 0 1ครับ เลข2ครับนี่ มีหัวน้อยหนึ่ง 2จำเป็นครับหัวน้อยหนึ่ง
แต่ว่า
เลข 3ครับ
แพ้
เลข4ครับ3ปกติเพิ่นก็จะมีขอดหัวน้อยหนึ่งครับ เลขแม่ยา
อ้าวแม่บ่ทันได้วิ่ง
อ้าวลืมเลขวิ่งครับเดี๋ยวให้เพิ่นเลขวิ่งก่อน
สี่
ครับเรียบร้อยแล้วครับเด้อ เลขเพิ่นก็ จะมีทั้งเบิด
มันไปซื้ออิหยังดอก
7โตว ฮะ มีเลข7โตวที่เพิ่นให้มาครับ เขาเปอร์เซ็นต์ถือเพิ่นก็ประมาณ 80% ของแม่ คันว่าซื้อเดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็ถือ7ครั้งครับ ฮอด16จะถือสูงสุดเท่าใดแม่ในเดือนหนึ่ง20งวดได้บ่
เดือน แล้วเดือนมีนาถึง20ครั้ง
เดือนมีนาเพิ่นถือมาทั้งเบิด 20งวดครับ
ประมาณ 20 แต่
เฉพาะฮานอยบ่
หมดทุกเลข
หรือรวมเบิด
รวมหมดโลด
รวมเบิดทั้งเลขลาวเลขฮานอยครับ เพราะว่าอยู่นี่ฮานอยส่วนมากเขา
เมษานี่ถูกสี่เทื่อเพราะว่าบ่ค่อยได้ซื้อ
เพิ่นก็ซื้อแต่ปกติครับ ฮานอยปกติเพิ่นซื้อ
ซื้อปกติอย่างเดียว
ปกติอย่างเดียว เพราะว่าเลขอื่นเขาบ่ขายครับ <laughs> เลขปกติเลขลาวเลขไทยครับรวมแล้วประมาณ20งวดครับต่อเดือน เดือนก่อนเพิ่นถือ20งวด21งวด
งวดละ10 บาท
งวดละ10บาทครับเพิ่นซื้อบ่หลายเพิ่นซื้อเล่น เบิดเทื่อละ200ครับ <laughs> อ้าว ฮานอยพิเศษครับ มี70ครับ7โตเลย70 10 49 14ครับ83 16 32 ครับ เลขวิ่งเพิ่นก็จะมี 4 กับ 7 ครับ ตามเกณฑ์ตก 4 ว่าซั่น เข้าตามเกณฑ์ อันนี้เลขในปลายนิ้วนี่คือเลข 46 เลยครับ บางคนสิ โอ้ เลขข้างนอก ไปขูดเลขมากัน สามคนเบิ่งกัน สามคน สามเลขบ่
อืม
<laughs> บางคนก็ว่า 1 บางคนก็ว่า 2 นี่ 46 ครับ นี่ 48 เลข 8 เพิ่นเด้อครับ อ่ะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ครับ กดไลค์ กดติดตามช่องแม่ย่าพารวยครับ โชคดีมั่นๆ สุผู้สุคน สวัสดีครับ